สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนเรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการแข่งขันเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเช่นนี้ เริ่มจากในรายของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ ดาวยิงทีมชาติบราซิลของเราที่หายหน้าไปจากทีมตลอด สาม เกมหลังสุด หลังลงสนามมาเป็นตัวสำรองในชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามประตูต่อสอง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบตัดเชือก จากนั้นก็มีการยืนยันตามออกมาว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเท้า ซึ่งทำให้เขาหายหน้าไปจากทีมในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน และบียาเรอัลตามลำดับ ล่าสุดทางเยอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าทีมยังคงต้องรอคอยการกลับมาของเฟอร์เมโนยาวนานกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้อีกสักเล็กน้อย หลังจากตัวนักเตะยังไม่ได้กลับมาลงฝึกซ้อมแบบเต็มสูบร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ โรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ไม่ได้รับบาดเจ็บหนักอะไรนะ คล็อปกล่าว เรายังคงมั่นใจในอาการของเขา แต่ในตอนนี้เขาอาจจะต้องพักยาวนานกว่าที่เราได้คิดเอาไว้ และก็นานกว่าที่ตัวของเขาคิดเอาไว้ด้วย แน่นอนว่าเขาจะยังไม่พร้อมลงสนามสำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้ เขายังไม่ได้กลับมาลงฝึกซ้อมร่วมกับทีม และผมก็ยังต้องรอคอยข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะจากนั้นเราก็จะหาทางให้เขากลับมาสู่ทีม ทั้งนี้นอกจากในรายของเฟอร์เมโนแล้ว คล็อปก็ยังได้ออกมาชี้แจงถึงเคสของทางคอสตาซิมิคาร์และเคอร์ติสโจนที่มีอาการป่วยจนพลาดการช่วยทีมในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากับทางบียาเรอัล เราเจอปัญหานิดหน่อยและก็หวังว่ามันจะไม่ลุกลามบานปลายไปมากกว่าเดิมนะ คล็อปกล่าว เรามีปัญหาเล็กน้อยในเคสของทางเคอร์ติสโจนและคอสตาซิมิคาส สำหรับในรายของคอสตาสนั้นเขากลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วเมื่อวันก่อน แต่เคอร์ติสนั้นยังไม่ได้กลับมาซ้อมกับเรา นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาทั้งสองคนจึงพลาดการลงสนาม ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงเรื่องราวของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของเขาต่อเนื่องกันไปเลย แต่เป็นในมุมมองของทางจอห์น บาร์นส์อดีตดาวเตะระดับตำนานของเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้สถานะของฟีร์เมียโน่ในทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นแกนหลักสำคัญในสามประสานแดนหน้าของเราร่วมกับซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทว่าตำแหน่งของเขาในทีมก็เริ่มสั่นคลอนหลังการย้ายเข้ามาของเดียโก้โชตาเมื่อปีก่อนและทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นตัวสำรองในหลายโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งการย้ายเข้ามาของลุยดีอาร์สเมื่อต้นปีนี้ที่ทำให้การแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งเข้มข้นมากขึ้น แม้กระนั้นบาร์นส์ก็ยังเชื่อมั่นว่าฟีร์เมียโน่ยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเยอร์เกนคล็อปและหากเขาฟิตเต็มที่ก็จะกลายมาเป็นตัวเลือกลำดับแรกสำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมบิ๊กแมตช์ ถึงแม้เราจะเห็นแนวทางการเล่นของหลุยส์ ดิอาซที่สุดยอดมากในช่วงเวลานี้ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ก็ยังไม่ได้ตกอันดับตัวเลือกไปเสียทีเดียวหรอก บาร์นส์กล่าว หากเขาฟิตเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ เขาก็จะได้กลับมาลงสนามในเกมใหญ่ก่อนหน้าทางหลุยส์ ดิอาซแน่ แต่การที่เราไม่เห็นเขาในช่วงที่ผ่านมานั้น มันก็เป็นเพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บตามรบกวนอยู่ เขาเป็นคนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะคนโปรดของผมเลย และแน่นอนว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะคนโปรดของทางเยอร์เกนคล็อปด้วย หากลิเวอร์พูลตัดสินใจขายเขาทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ และมีแนวรุกคนอื่นได้รับบาดเจ็บไป พวกเขาจะทำอย่างไรกันล่ะ เขาเป็นนักเตะที่มีคุณค่าต่อทีม และด้วยอายุของเขา พวกเขาคงจะไม่ได้ค่าตัวถึง แปดสิบ ล้านปอนด์หรอกนะ ดังนั้นเราไม่ควรจะขายเขา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันของทีมเราที่จะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ เมื่อเรามีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลทีมฟอร์มแรงที่กำลังคว้าชัยชนะมาถึง สี่ เกมติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการทำให้พวกเขาอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลของเราเองก็กำลังคั่วแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างดุเดือดทำให้ต้องการ สาม คะแนนในเกมนัดนี้เพื่อขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงก่อนหน้าทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่จะลงสนามตามมาในคู่ดึก นั่นทำให้ทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงที่เคยผ่านการลงสนามให้ทั้งกับลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลมาแล้ว ก็ได้ออกมาฟันธงเลยว่านี่จะเป็นงานยากสำหรับทีมของเยอร์เกนคล็อปแต่สุดท้ายจะเบียดคว้าชัยชนะไปครองได้ คุณจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลยนะ นี่จะไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลเลย โอเว่นกล่าว นิวคาสเซิลคว้าชัยชนะมา สี่ เกมติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการ และพวกเขาก็เสียไปเพียงประตูเดียวเท่านั้นในช่วงเวลานั้น พวกเขาคว้าชัยชนะเหนือนอริชซิตี้มาได้อย่างสวยงามเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว ดังนั้นในตอนนี้พวกเขากำลังมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม แต่ทางลิเวอร์พูลเองก็ไม่ต่างกันหรอกนะ บางทีพวกเขาน่าจะเอาชนะเบียร์เลอัลได้มากกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นชัยชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ที่ไม่ยากเย็น ในสองเกมหลังสุดพวกเขาเอาชนะมาได้อย่างสวยงาม เหนือทีมที่ลงไปเล่นลับลึกทั้งกับเอเวอร์ตันและเบียร์เลอัล มันถือเป็นสัญญาณที่ดีที่พวกเขาเอาชนะทีมแบบนี้ได้ ในตอนนี้โมเมนตัมกำลังมาอยู่ทางฝั่งลิเวอร์พูล แต่นี่จะไม่ใช่เกมที่ง่าย นิวคาสเซิลกำลังเข้าฟอร์ม แต่ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูการออกมาประกาศของสโมสร ถึงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะภายในทีมของเรากันบ้าง เมื่อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลได้ออกมายืนยันการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางฟิเดลโอรูศูนย์หน้าดาวรุ่งวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เขากำลังลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ก่อนจะจรดปากกาต่อสัญญาระยะยาวกับทีมออกไป โดยไม่ได้มีการลงรายละเอียดของสัญญาว่าเซ็นเอาไว้กี่ปีและจะไปสิ้นสุดลงเมื่อใดกัน แรกเริ่มเดิมทีนั้น โอรูกถูกดึงตัวเข้ามาเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีของสโมสร ก่อนที่เขาจะไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ ตามลำดับ จนขึ้นมาเล่นให้กับทีมของแบร์รี่ลิวตัสได้แล้ว เขาเพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ จากนั้นก็ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ก่อนจะมีการปรับปรุงสัญญาของเจ้าตัวอีกครั้งในหนนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าทางโอรูได้รับการต่อสัญญาถึง สาม ครั้งในช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าสโมสรมีความไว้วางใจในความสามารถของนักเตะรายนี้มากมายขนาดไหน ทั้งนี้เขาเป็นชาวเมอร์ซี่ไซด์ตั้งแต่กำเนิด ทำให้เจ้าตัวเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กด้วย และเขาก็ยังผ่านการสวมปลอกแขนกัปตันทีม สมัยที่ลงเล่นให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปีของเรามาแล้วอีกด้วย เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ Youth Cup เมื่อปี สองพันสิบเก้า และในซีซั่นนี้ก็ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกทูไปแล้ว แปด นัด โดยประตูแรกของซีซั่นที่เขาทำได้ก็มาในชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอสเปอร์ เจ็ด ประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนก่อน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะและความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง หนึ่งในคนที่มีข่าวลือหนาหูกับทีมมาอย่างต่อเนื่องก็คือราฟินญ่าแนวรุกตัวเก่งของทางลีดส์ยูไนเต็ดหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากแลนส์เมื่อปี สองพันยี่สิบ นั่นทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และรวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโหมเชื้อไฟถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตข้างหน้าด้วยการออกมากล่าวยกย่องทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์เลยว่าเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจของเขา เมื่อเวลาผ่านไปการที่คุณได้ลงเล่นเผชิญหน้ากับนักเตะมาแล้วมากมายมันก็ทำให้คุณได้สั่งสมประสบการณ์มาเพิ่มเติมนะราฟินญ่ากล่าว นอกจากนี้การที่คุณได้เจอกับพวกเขาเหล่านั้นในสนามมันก็ยังทำให้คุณรู้สึกชื่นชมในตัวพวกเขาด้วย ผมคงต้องบอกเลยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกชื่นชมและประทับใจมากที่สุดแล้วในเชิงของแนวทางการเล่นของเขาและในส่วนอื่นๆอีกด้วยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมณเวลานี้เลยก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดดังนั้นวันนี้ของผมจะต้องดีกว่าเมื่อวานและตัวของผมเองในวันพรุ่งนี้ก็จะต้องดีกว่าในวันนี้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและนั่นจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมตามมาทั้งในแง่ของส่วนตัวและในภาพรวมของทีมด้วยนั่นแหละคือแนวความคิดของผมสำหรับการเล่นฟุตบอล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ